มาอีกแล้วจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวลาวสิพามากินอีหยังมาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง เออ บ่แม่นจ้า <laughs> เส้นหมี่ เส้นหมี่จ้า มีกะทิเด้อจ้าเด้อ มีขาไก่นำจ้า ขอโทษทีจ้า เดี๋ยวจะตักให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ สาวลาวเฮ็ดเองจ้า แต่มื้อนี้สาวลาวบ่ได้อันถ่ายเด้อจ้าเด้อ ตอนเฮ็ดอะ สาวลาวมาถ่ายตอนกินจ้า นี่มีขนมจีน น้ำยาของเฮามีน้ำยากะทิเด้อจ้าพี่น้อง มีเลือด มีขาไก่ มีเนื้อไก่ แล้วก็มีเอ็นนะจ้ะ นี่ค่ะ เอ็นเนื้อจ้ะ ใส่ไปสองสามชิ้นนะคะ โอเคจ้า พร้อมแล้ว ตั้งกล้อง กินกันเลยจ้ะ อู้ย ยุงหลายดีหรอ พระเจ้าจอร์จ สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ข้าวปุ้นจ้า หรือว่าเส้นหมี่ก็ได้จ้า เส้นหมี่ เส้นข้าวปุ้นเนาะจ้ะ โอ้ย แมงวัน <laughs> แมงวันหลาย จะเอาอะไรมาลองกันนะ แมงวันมันหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมากินอยู่บ้านข้างๆ คอกไก่อีกแล้วจ้า มา มาจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเด้อ มากินนำกันจ้า อาหารเช้าอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ผักเขามีหลายอย่างเลยจ้ะเด้อพี่น้อง ใช้มือเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยยุง โอเค ถ่ายรูปไว้หน้าปกจ้ะ แซ่บ แซ่บหลายจ้ะ แซ่บหลายพี่น้อง ยุงหลาย <laughs> ไก่ตกใจ ไก่บอกว่ามีผู้บุกรุก แป้งสลับ นายอำทำเก็บเนาะ หนึ่งลายหรอก มีสาระแหน่น้ำพี่น้องสาระแหน่เขาก็เริ่มดำแล้วแหละ แช่ตู้เย็น ใส่น้ำอีกนิดนึง เขาลอกเขาร้ายพี่น้องเอ้ย หาก็เฮ็ดกับข้าวแล้ว เฮ็ดกับข้าวนำ เฮ็ดน้ำยากะทินำ แล้วก็เฮ็ดน้ำยาปลานำจ้ะ ฝ่าวๆกินเด้อพี่น้องเด้อ ยุงลาย ยุงกัดหน้าผากโอ้ยตาย เดี๋ยว ทีเด็ดจ้ะพี่น้อง พริกขี้หนูจ้ะพริกขี้หนูสวน หากระเด็ดเมื่อกี้นี้เอง พริกขี้หนูอยู่ด้านหลังเนี่ยจ้ะ ด้านหลังกล้องเนี่ยแหละ เหมือนเด้อ3 หน่วย สาวลาวที่สัตว์ที่เป็นฟ้าไปพี่น้องเอ้ยยุงหลายเลย4 เม็ดจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งจ้ะ สาวลาวบ่หั่นด้วยจ้ะ กินแบบนี้เลย ผักบุ้งกับหมูพ่อบ้านให้มา เก็บมาจากธรรมชาติจ้ะ กินน้ำมือกินทอดตอนอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ตอนยังน้อยเนาะจ้ะ ไปกินอย่างก็ ดีใจแล้ว กะทิเขาบ่ได้ใส่หลายเลยจ้ะพี่น้อง สาวลาวใส่มักถั่วเด่นจ้ะ ตำมักถั่วเด่นให้มันแหลกให้มันมุนแล้วค่ะ มาใส่จ้ะ